สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง longdoo ของเรานะครับ ก็จะมาลองชิมแตงโมแอฟริกานะครับ ซึ่งแตงโมสายพันธุ์นี้ก็ปลูกที่ประเทศไทยนะครับ อยู่ที่ตำบลมาบกราดอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งเป็นแตงโมสายพันธุ์แอฟริกา หรือแตงโมแอฟริกานะครับ ที่เรียกกันง่ายๆนะครับ ผมเองก็ได้ซื้อมาจากทางห้างแมคโครนะครับ ซึ่งหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผลก็คล้ายๆกับแตงโมไทยของเรานะครับ ออกเป็นลายเขียวๆเหลืองๆแบบนี้นะครับ ซึ่งลูกหนึ่งก็ราคาหลายบาทนะครับ ถ้าใครอยากลองก็เชิญได้ที่ห้างแมคโครนะครับ มีจำหน่ายทุกสาขานะครับ ซึ่งผมเองก็ได้ซื้อมาลองครั้งแรกในชีวิตนะครับ ก็มาดูตอนที่เราผ่าแล้วนะครับ ก็ตัดมาที่ตอนผ่าเป็นครึ่งลูกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หน้าตาก็ออกสีแดงนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ไม่แดงจัดจนเกินไปนะครับ ก็มีความสวยงามนะครับ แล้วก็ลองมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ซึ่งผมเองก็จะลองทานในครั้งแรกในชีวิตด้วยนะครับ ที่ได้ลองแตงโมสายพันธุ์แอฟริกานะครับ ซึ่งเท่าที่แกะออกมานะครับ หรือหั่นเป็นชิ้นนะครับ ก็จะหั่นเป็นแนวสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ จะได้ทานง่ายๆนะครับ ซึ่งรสชาติ ผมเองก็จะลองตอนนี้นะครับ สักหนึ่งชิ้นนะครับ นี่นะครับ มองดูก็เหมือนแตงโมไทยแล้วครับ สายพันธุ์เดียวกันที่ขายต่างประเทศนะครับสำหรับแอฟริกานะครับ แต่เมื่อมาปลูกในไทยแล้วก็หน้าตาก็เลยจะดูเหมือนของไทยนะครับ เท่าที่ผมชิมก็รสชาติก็ดูหวานดีนะครับ แล้วก็เป็นรสชาติที่หวานนะครับ อร่อยนะครับ แล้วก็ไม่จืดนะครับ รู้สึกสีสันอาจจะมองดูอาจจะคิดว่าจืดนะครับ แต่กินเข้าไปแล้วก็หวานจัดทีเดียวนะครับ แล้วก็เนื้อนี่ก็รู้สึกจะกรอบๆนะครับ ก็ลองหาซื้อมาทานกันดูนะครับสำหรับแตงโมสายพันธุ์แอฟริกานะครับ หรือแตงแอฟริกานี้นะครับ ก็คิดว่าอร่อยพอสมควรนะครับ แต่ราคาก็จะแพงหน่อยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบช่องของเราก็กดติดตามไว้เลยนะครับ ก็จะมีอะไรมาให้ลองกันเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ